แคนแอนคูนชวนเรียนรู้ รัตนาภาออนไลน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นี่เราที่มันเราปั่นเหมือนปั่นแค่แค่ปั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งนภาไหมทองครูฝึกอาชีพแผนกโภชนาการค่ะ
แต่ว่าเรา เขาบ่ต้องไอ้ เฮ็ดเป็นชั้น
และดิฉันนางสาวปรารถนาชัยมงคล
เราเราต้องรี
นักสังคมสงเคราะห์ประจำศูนย์แม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เรารีแค่ เฮ็ดแค่เขาก็รีแค่
วันนี้เราจะทำเมนูทานเล่นทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ
ใช่ไหมเขาก็รีแค่แล้วอันนี้
วันนี้เราขอเสนอเมนู
คือยังไอ้
เปี๊ยะถั่วไข่เค็ม
ขนมเปี๊ยะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เขาเขาต้องเอาชั้นเขาต้องเอาชั้นต้องกินมันกัน ใช่ไหมหน่อย ขนมเปี๊ยะวันนี้เขาเขารีแป้งแบบ
ขนมเปี๊ยะถั่วไข่เค็ม ส่วนผสมแป้งนอกนะคะ เริ่มจากการร่อนแป้งตาบัวแดง ร่อนแป้งเค้กตาพัดโบก คลุกให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยแป้งให้เป็นหลุมค่ะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ คลุกให้เข้ากันสักนิดนะคะ เติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันพืชค่ะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำสะอาดสักหน่อยนะคะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้แป้งมีความหนืดและเหนียวตัวสักหน่อยนะคะ พอแป้งได้ที่ ก็นำมาชั่งให้มีขนาดเท่ากันจำนวน สามสิบ ลูกค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆ ใส่ถาดไว้นะคะ ต่อไปเรามาทำแป้งในกันค่ะ เริ่มจากการร่อนแป้งเช่นเดียวกันนะคะ เกลี่ยแป้งให้เป็นหลุมแล้วเทน้ำมันพืชใส่ลงไปเลยค่ะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันหรือยังคะ หลังจากที่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็นำมาชั่งให้ขนาดเท่ากันจำนวน สามสิบ ลูกเหมือนกัน แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ จากนั้น แผ่แป้งนอกออก แล้วก็นำแป้งในใส่เข้าไป หมุนหมุนหมุน ปั้นปั้นปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะคะ นำผ้าขาวบาง ชุบน้ำพอหมาดๆ คลุมไว้ไม่ให้แป้งแห้งค่ะ ต่อด้วยการทำไส้ถั่วเลยนะคะ นำถั่วเหลืองเลาะเปลือกออก มาล้างด้วยน้ำสะอาดสักสองรอบค่ะ จากนั้นก็นำถั่วเหลืองไปต้มค่ะ ถั่วเหลืองต้มจนแตกนะคะ กรองให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ คลี่ออกผึ่งออกเพื่อจะได้ให้เย็นง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วเหลืองที่ได้นะคะ มาปั่น แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลค่ะ ค่อยๆปั่นไปทีละหน่อยนะคะ เติมกะทิค่ะ หลังจากปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็จะมาเทใส่กระทะนะคะ และกวนด้วยน้ำมันพืชค่ะ กวนด้วยไฟอ่อนๆ ระวังไหม้ติดกระทะนะคะ จนมีความเหนียว ความหนืด ได้ที่หรือยังคะ อ่า ถ้าได้ที่แล้ว ก็พักไส้ทิ้งไว้ รอให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาชั่ง ปั้นให้ขนาดเท่ากันจำนวน หกสิบ ลูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็แบถั่วเหลืองออกนะคะ คลึงออกให้เป็นแผ่น แล้วก็นำไข่เค็มใส่ลงไปตรงกลาง แล้วเราก็ห่อด้วยไข่เค็มค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ แน่ เมื่อทำไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลึงแป้งนอกแป้งในที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลึงออกนะคะ ให้ได้ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด นิ้วค่ะ คลึงเป็นแผ่นยาวๆเลยนะคะ แล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนแผ่นแป้งเสร็จนะคะ ก็ทำการคลึงอีกหนึ่งรอบค่ะ คลึงจากหัวไปท้าย แล้วเราก็ทำการม้วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัดแป้งที่ได้เป็นสองชิ้นนะคะ ได้คล้ายดอกกุหลาบหรือกลีบดอกไม้กันหรือยังคะ หลังจากนั้นเราก็คลึงให้มันเป็นลูกกลม อ่า เป็นแผ่นกลมๆเลยนะคะ พอได้ขนาดแล้ว อ่า พอได้ขนาดแล้ว เราก็จะนำมาห่อไส้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ จีบตรงตูดของลูกขนมเปี๊ยะสักนิดนึงนะคะ ถ้ากลัวว่าตูดของขนมเปี๊ยะจะไม่แน่นพอนะคะ ก็ทุบๆสักหน่อยนะคะ สังเกตแป้งไหมคะว่าแป้งของเราจะเป็นชั้นๆ ตูดสวยหรือยังเอ่ย เห็นไหมคะว่าแป้งของเราจะเป็นชั้นๆ แต่งเติมสีสันของขนมเปี๊ยะด้วยการทาไข่แดงบนขนมเปี๊ยะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการอบด้วยอุณหภูมิที่พอดีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ สวยและน่าทานใช่ไหมล่ะคะ?
เสร็จแล้วนะคะกับเมนูเปี๊ยะถั่วไข่เค็มวันนี้เราสองคนขอตัวก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย